สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้เราจะพามาชมตัวนี้ครับ MST นะครับ ยี่ห้อ MST นะครับ ตัว CFX นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมันรหัสอะไรนะครับ อ้าว หาย อันนี้ CFX แล้วก็ W ฮะ MST ก็แปลมาจากคำว่า Max Speed Technology นะครับ จะเป็นค่ายของเกาหลีนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เขาก็ทำรถอย่างอื่นรถดิฟรถทางเรียบนะครับ แต่ว่า ตอนหลังๆนี่เขามาทำตัว รถสเกลนะครับ อันนี้เป็นตัว สเกลที่เขาบอกว่าเป็น1:8นะครับ แต่ว่าเทียบฐานล้อเนี่ยมันก็เท่ากับ1:10นะครับ ฐานล้อ313นะครับ เป็นบอดี้อ่อนก็ คือออกมานานนะครับ รุ่นนี้รุ่นตัว MST เนี่ย แต่ว่าผมก็ดูอยู่แล้วก็ไม่ได้สั่งมาสักทีเพราะว่าดูแล้วแบบว่า มันไม่มีที่แขวนอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาซื้อรถมาเนี่ยก็จะต้องมีอะไรสำรองเผื่อเวลาคนที่เล่นแล้วมันเสียนะครับ ก็จะได้ เล่นได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูคนที่เขาเล่นเนี่ยเขาเอาตัวแชทซีเนี่ยไปครอบ body รุ่นอื่นๆนะก็ เขาบอกว่าทนนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว ถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดเทียบกับ SCX พวกเนี้ยก็ ด้วยราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัว Speed มันจะไม่มี drag brake นะครับ สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ย ก็ลองเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นไปจนสนุกแล้วเนี่ยหรือว่าคุ้นเคย ก็อาจจะเปลี่ยนชุดไฟให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่จะหันมาเล่นรถสเกลนะครับ ตัว MST นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ของ MST นะครับ เพราะว่าเพิ่งลองซื้อมาให้ดูประมาณ 3-4 คันนะครับ ก็มีตัวนี้แล้วก็จะมีอีก2ตัวนะครับ ที่เดี๋ยวจะรีวิวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นไงบ้างนะครับ เพราะว่า มันก็ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็จะต่างไปเพราะมันเป็นคานยกด้วยนะครับ ตัวนี้คานยก คานยกก็คือ ปกติตัวคานเนี่ยมันก็จะเป็นตรงๆนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นคานยกมันก็จะมีตัวปีกนกยกขึ้นไปมันก็จะทำให้ ระยะห่างระหว่างพื้นกับตัวคานเนี่ยตัวท้องคานเนี่ยมันสูงขึ้นครับมันมีระยะมากขึ้นก็จะทำให้เรา ผ่านอุปสรรคได้ดีขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำมานะครับก่อนหน้านี้น่าจะเป็นพวก SCX ทำมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาจะสูงกว่านี้นะครับ แล้วก็ SCX ก็เราก็ผมก็ไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องระบบไฟหรือเรื่องระบบการเปลี่ยนเกียร์นะครับ การล็อกอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เรื่อง servo ก็ยังแก้ไม่ตกก็เลย ลองหันมาทำ MST บ้างเพราะว่าราคาไม่แพงเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับถึงคนที่แบบว่าพอเริ่มต้นเสร็จปุ๊บก็อาจจะใช้ตัวนี้ต่อยอดนะครับก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนชุดไฟก็จะเล่นได้ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับดูใกล้ๆกัน ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าที่เขาให้อะไรมาบ้างนะครับก็มีในถุงก็จะมีสติกเกอร์นะครับตัวนี้ สติกเกอร์เอาไว้แปะเล่นนะครับ แล้วก็มีคู่มือ การใช้รีโมทนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีแผ่นหนึ่งเป็นภาษา เกาหลีอีกแผ่นหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สเปคของ ชุดไฟนะครับพวก มอเตอร์แล้วก็ตัว speed นะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาเกาหลีนะครับ รถเข้าค่ายเกาหลีนะฮะแล้วก็เป็นคู่มือนะฮะคู่มือ แล้วก็ วิธีเซตตัว receive นะครับ ตัวรับสัญญาณ แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์สำหรับแปะ ตาม body นะเขาก็จะมีคู่มือสำหรับการ ให้ดูว่ามันแปะตรงไหนนะครับสติกเกอร์ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นพวกกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าแล้วก็มีกระจกข้าง มีที่ปัดน้ำฝน snorkel นะครับ แล้วก็มีคลิปสำหรับคนที่ไม่อยากจะ คนที่ไม่อยากจะเอา ตัว body ไป ใส่แม่เหล็กอยากจะเจาะแล้วก็ยึดดึงเอาเลยนะครับก็มีให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ถุงนี้อีกถุงหนึ่งก็จะมี ชุดเครื่องมือนะครับเครื่องมือเป็นบล็อกก็มีแล้วก็เป็น เครื่องมือไขนะครับ หกเหลี่ยมนะฮะแล้วก็ เสา body นะครับตัวคลิปก็มีเพิ่มให้เพิ่มอีกแล้วก็ตัวเพลากลางนะครับมีสำรองให้เพื่อบิดนะครับ ก็ ถือว่าเขามีมาให้พอสมควรเลยนะครับ ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเราจะลองมา ให้รถวิ่งดูนะครับว่า ใส่แบตตรงไหนบังคับยังไงแล้วก็เนียนหรือไม่เนียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใส่แบตเตอรี่นะครับอันนี้แล้วก็อันนี้จากโรงงานมาก็เป็นอย่างนี้นะครับเอามาวางไว้เฉย เรายังไม่ได้ทำการยึดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาแบตตัว นี้ใส่นะครับ NIMH ตัวแบตอันนี้ชุดไฟเนี่ยก็ใส่ได้ทั้งแบบนี้ แล้วก็แบบ2เซลล์ก็ได้3เซลล์ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ตัวรีโมทนะครับรีโมท เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ธรรมดานะครับ พื้นๆนะครับพื้นๆแล้วก็ตัว ใส่แบตเตอรี่นะครับตรงนี้ใส่4ก้อนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วลบอยู่ฝั่งนี้อันนี้เป็นบวกนะครับมี2ก้อนอยู่ด้านในนะครับ ก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ ง่ายดายนะครับ ก็หลังจากใส่แบตเตอรี่ปุ๊บ ท่านก็ต้องเปิดก่อนนะครับเปิดปุ๊บ สัญญาณไฟตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับสีน้ำเงินนะครับ เพื่อที่จะคุมสัญญาณไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ เสียบแบตเตอรี่ จึ๊บนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดตรงนี้เปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สวิตช์อยู่ตรงนี้พอเปิดสวิตช์ ปุ๊บ มันจะดัง1บีบนะครับ1บีบแปลว่าเราใช้ถ่าน NIMH นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น LiPo 2เซลล์มันก็จะดัง2ปี๊ดปี๊ดนะครับถ้าเป็น3เซลล์มันก็จะดังปี๊ดปี๊ดปี๊ด3ปี๊ดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่ามันบังคับยังไงนะครับ อันดับแรกพอเราใส่แบตเตอรี่เสร็จปุ๊บเปิดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะเล่นอย่างอื่นนะครับก็ เช็คขยับตัวล้อก่อนนะครับดูว่า ไฟมันทำงานได้ไหมนะครับ นี่ก็ไฟทำงานได้นะครับในเวลาจะใช้เราก็จะเดินหน้านะครับก็คือใช้นิ้วชี้เนี่ย เหนี่ยวเข้ามาหาตัวนะครับถ้าเกิดว่า จะถอยหลังก็ นิ้วดันขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ว่าตัวนี้เวลาจะถอยปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราเดินหน้านะครับแล้วเราจะถอยเลยเนี่ยกดทีเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่ไปนะครับมันต้องกด2ทีนะครับมันต้องจึ๊กจึ๊กมันถึงจะไปนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าความเนียนมันประมาณไหนนะครับ ก็ถือว่า เนียนใช้ได้นะครับสปีดเขานะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงได้นะครับแต่ว่า นี่เราจะมาให้ดูนะครับเวลาเราเดินหน้านะครับ เดินหน้าปุ๊บพอเรา หยุดคันเร่งนะครับหยุดปุ๊บ มันยังไหลต่อนะครับแปลว่ามันไม่มี drag brake นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลงเนินเนี่ย เวลาลงเนินเนี่ยก็อาจจะ รถมันอาจจะไหลได้นะครับถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะ ถ้ามันไม่มี drag brake มันเนี่ยอาจจะไหลได้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ความเร็วสูงสุดก็ประมาณนี้ ถอยหลังเราต้องกด2ทีนะครับ นี่เดินหน้านะฮะเดินหน้านิ้วก็เหนียวเข้ามานะครับ ถอยหลังถ้าเกิดเราถอยปุ๊บถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะถอยเลยนะครับแต่นี้เราต้องกด2ทีนะครับก็คือ1 2มันถึงจะถอยนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ความเนียนก็ได้นะครับ ในราคาขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ นี่ใส่แบตเตอรี่3เซลล์ก็จะเร็วกว่านี้เยอะนะครับ ก็สำหรับตัวรีโมทนะครับก็มีคร่าวๆก็คือที่หลักๆก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้กับตัวนี้ นี่เอาไว้ปรับคล้ายๆแบบซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาเพื่อที่จะเวลาเล่นแล้วรถอาจจะกินซ้ายกินขวาแล้วก็ใช้ตัวนี้ปรับช่วยนะครับ ตัวอื่นก็อันนี้เป็นรีโมทที่เป็น3 Channel นะครับแต่ว่าตัวอื่นผมก็ยังไม่ค่อย เชี่ยวชาญนะครับวันนี้ก็ไปดูมาคร่าวๆนะครับเพื่อที่จะรีบมารีวิวก่อนนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ครับก็ ดูชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวรถสเกลนะครับ CFX นะครับ W นะครับ จากค่าย MST ของเกาหลีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรถสเกลที่ ก็คุ้มค่านะครับราคา 16,900 บาทนะครับโดยประมาณนะครับ ก็มีล้อให้มียางให้นะครับเป็นคานยก มีมอเตอร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็สมมุติถ้าเกิดว่าเราเบื่อที่จะใช้ body นี้แล้วเนี่ยก็อาจจะไปหา body อื่นที่เป็น body แข็งนะครับซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดนะพวกเบาะเบอที่นั่งเนี่ยมันก็จะอยู่ด้านนี้นะฮะมันก็สามารถที่จะวางได้เลยเพราะว่า นี้มันต่ำแต่ว่าก็อาจจะมีการ modify พวกตัวกล่อง receive อะไรประมาณนี้บางทีอาจจะต้องเอาออกไปเลยแล้วก็เราก็ใช้ตัว กันน้ำแทนนะครับมันก็จะได้ประหยัดพื้นที่นะครับแล้วก็วางพวก body แข็งต่อไปในอนาคตได้นะครับ ก็ ลองดูนะครับว่า มันจะ เล่นเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่า คือตัว MST เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยนานมากแล้วนะครับก็ เขาก็เล่นกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งลองสั่งมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเห็นของคนอื่นก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้กล้าเข้าไปจับอะไรเยอะนะครับแต่ว่าพอมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้ ดูรายละเอียดได้อย่าง เท่าที่อยากดูเลยนะครับแล้วก็จะได้ดูว่ามันสมรรถนะมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับแต่ว่าคนอื่นเท่าที่เขาลองเล่นแล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นยี่ห้อที่คุ้มค่านะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมอเตอร์อยู่ด้านหน้านะครับ สามารถที่จะใส่ body แข็งที่มีภายในได้นะครับแล้วก็ ตัวคานที่เป็นคานยกทำให้ผ่านอุปสรรคได้ดีนะครับทั้งตัวแผ่นตรงกลางนี้ด้วยนะครับก็ทำให้ผ่านอุปสรรคได้ดีนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่ของผมนะครับ MST นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับช่องของเราก็จะมี4ช่องทางนะครับมี YouTube Facebook เว็บไซต์แล้วก็ Instagram นะครับในชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่จะโทรสายด่วนนะครับก็เบอร์ 0814911989 นะครับหรือ Line นะครับ Line ID ก็คือ ID Line ก็คือ HD Alien นะครับ H ฮ่องกง D Dog แล้วก็ ALIEN นะครับผม A นะครับ สวัสดีครับ